ทักมาที่Autojokergame ฝากถอนอัตโนมัติ แค่เพียงปลายนิ้วตวัด
สวัสดีครับผม วันนี้เรามีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีนะครับ ก็มีวิธีการทำง่ายๆ กติกาของเราก็คือ กดไลค์กด Subscribe ช่องโคตรเซียนเกาดากนะครับ ใน YouTube เข้ามาข้อที่ 2 ของเราเลยก็คือกดไลค์เพจ Autojokergame นะครับ แค่นั้นเองมาข้อที่ 3 แชร์คลิปนี้นะครับ ไปที่กลุ่มของตัวเอง แล้วก็ข้อที่ 4 เนี่ย แชร์คลิปที่ชอบที่สุดใน YouTube ของเรานะครับพร้อมบอกเหตุผลว่าทำไมถึงชอบใน Facebook ส่วนตัวตัวเองนะครับ กิจกรรมพิเศษก็คือให้อัดคลิปเพลงนะครับ cover Autojokergame ที่เราฟังอยู่ตอนนี้นะครับ อย่างสร้างสรรค์ความยาวคลิปไม่เกิน 1 นาที หากคลิปไหนโดนใจทีมงาน ก็รับไปเลยนะครับ เครดิตฟรี 5 5 500 บาทนะครับ สามารถถอนใช้ได้เลยนะครับ อัพลง Facebook ตัวเองแล้วก็เปิดสาธารณะนะครับ พร้อมใส่ #AutoJokerChallenge นะครับ
ทักมาที่ออโต้โจ๊กเกอร์เกมแค่ฝ่ามือพลิกเพราะชีวิตมัน entertain
เท่านี้เองนะครับก็สามารถได้เงินไปใช้ฟรีๆกับ Auto Joker Game เลย นะครับ